หัวใจเพลีย เพราะเมียเกาะติดตลอด ถ้ามันสิงผมได้มันสิงผมไปแล้ว วันนี้นะครับ แสงเหนือเข้ามาฉีดยาคะน้านะครับ เอ่อวันนี้วันที่สิบกันยายนนะครับคะน้าแสงเหนือ สามสิบห้าวันแล้ว ก็มาดูกันนะครับว่าแสงเหนือผสมอะไรนะครับคะน้าตอนนี้ราคามาแล้วนะครับผม ราคาแพงแล้วนะครับแสงเหนือก็จะเน้นยาดีหน่อยยาแพงหน่อยนะครับ ฝนตกทุกวันไม่มีโอกาสใส่ปุ๋ยเลย แต่วันนี้เช้านี้แดดโอ้โหดูสิครับเจ็ดโมงมันจะเผาผมแล้วครับไม่กล้ามองสวนแดดเลยครับแสบตา อ่ามาดูกันเลยครับว่าแสงเหนือผสมอะไร วันนี้เดี๋ยวแสงเหนือจะผสมยาให้ดูเลยนะครับคะน้าสามสิบห้าวัน ก่อนอื่นแสงเหนือต้องบอกเลยนะครับ ที่บ้านแสงเหนือนี่มันเป็นสมรภูมิเดือดนะครับระหว่างมนุษย์ กับหนอนกับแมลงเลยนะครับ ยาก็อาจจะใช้เปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นไปนะครับผมและตอนนี้คะน้าสามสิบห้าวัน ก็ต้องใช้ยาดีๆแล้วนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นเลยตัวแรกแสงเหนือใช้ยาหนอนครับ ตัวนี้ครับสไปนิโทแลม นะครับอ่าหนึ่งขวด เขย่าหน่อยนะครับยาแพงเขย่าไว้เกลี้ยงสไปนิโทแลมนะครับหนึ่งขวดนะครับ ตอนนี้ราคาคะน้ามาแล้วแพงแล้วต้องรักษาให้ดี พลาดไม่ได้นะครับ ต้องดูแลกันให้ดีๆอ่าตัวที่สองครับ ก็คือตัว ฮาชิหลังร้านนั่นแหละครับหลังบ้านหลังบ้านตัวหลังบ้านรู้กันนะครับผมตัวนี้ได้หมัดได้หนอนใหญ่นะครับ ปกติแสงเหนือใส่สามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรแต่ตอนนี้คะน้าใหญ่แล้วเน้นแล้วแสงเหนือดำขวดเลย ดำขวดเลย ยังไงต้องรักษาให้สวยนะครับราคามาแล้วเพราะว่าคะน้าเบอร์รองกับเบอร์สวยราคาต่างกันนะครับสำหรับคนที่เคยทำจะรู้ดีนะครับผม เก่งมัดเก่งหนอน ใหญ่นะครับผม ใครจะแบ่งไปใช้ก็แบ่งแสงเหนือไปใช้ได้นะครับ พันหนึ่งร้อยบาทนะครับส่งส่ง ฟรีอ่า
ฟรี
<laughs> ลืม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 บอก พันหนึ่งร้อยบาทส่ง
ฟรี
อ่าโอเคครับฉีดได้ในคะน้ากวางตุ้ง เอ่อผักกาดดองผักกาดขาวใช้ได้นะครับเก่งหมัดเก่งหนอนใหญ่นะครับผมให้ดู ตัวที่สามโปรฟิโนฟอร์ดนะครับก็ใส่เสริมฤทธิ์นะครับ เอ่อ เน้นหมัดนะครับตัวนี้จะได้หมัดนะครับ ขวดหนึ่งทำสามถังนะครับ วันนี้แสงเหนือจะฉีดแค่ หนอน กับเชื้อราเท่านั้นนะครับฮอร์โมนแสงเหนือเบาแล้วเพราะว่าโตพอใจแสงเหนือแล้วนะครับ เอ่อ ฮอร์โมนแสงเหนือก็จะเบาอ้าวเชื้อรานี่เริ่มต้นด้วยเชื้อรานะครับ ไซยาโซฟามิดนะครับตัวนี้เด็ด แล้วแพงนะครับ ตัวนี้แพงนะครับขวดพันเจ็ด พันเจ็ดพันแปดไม่แน่ใจนะครับลืมราคาไปแล้ว แค่สองร้อยห้าสิบซีซีเองนะครับแพงกว่ายาหนอนอีกตัวขวดนี้นะครับ อ่าตัวนี้แสงเหนือก็จะใส่ร้อยซีซีนะครับ เป็นยาแพงแล้วดีมากนะครับ ยาเชื้อราสำหรับมือใหม่นะครับไม่ต้องฉีดซ้ำนะครับสลับกันไปเรื่อยนะครับสังเกตแสงเหนือนะครับยา จะไม่ซ้ำกันเลยนะครับผม นี่ตัวนี้ ดีดีมากแต่แพง อ่าตัวที่สองครับ ชื่อสามัญนะครับ ไพลาโคสโตบินนะครับ ตัวนี้ก็แพงเหมือนกันขวดนี้ห้าร้อยซีซีก็พันกว่าบาท พันแปดเหมือนกันมั้งครับจำไม่ได้ซื้อหลายตัว เอ้ยถ่ายหน้ากูบ่อยเลยทำไมรอหรือไงมึงไทยเออดูยามั้งหนู อ่าตัวนี้ก็จะใส่ร้อยซีซีเหมือนกันนะครับผม ที่ไร่แสงเหนือฝนตกทุกวันนะครับไม่มีโอกาสใส่ปุ๋ยเลย ก็เลยต้องเน้นไปที่เชื้อรานะครับไม่มีโอกาสใส่ปุ๋ยเลยนะครับ อ่าและอีกตัวสุดท้ายนะครับ เมทาลักซิล ป้องกันรากเน่าแสงเหนือใช้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสีชมพู ป้องกันรากเน่าเชื้อราในดินนะครับ ตัวนี้ก็ดีนะครับถูกไม่แพงตัวนี้ไม่แพงอ่าใส่ครึ่งโลต่อน้ำสองร้อยลิตร อ่าคน คนนี่คนได้เลย ทีนี้นะครับแล้วแสงเหนือก็จะผสมเลย ดูแลกันให้ดีนะครับราคามาแล้วไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะครับแสงเหนือเกษตรพารวย หรือกดติดตามเพจแสงเหนือเกษตรพารวยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อมีความรู้ดีๆนะครับอย่าลืมนะครับ การผสมยาไม่มีสูตรตายตัวนะครับไม่มีถูกมีผิดนะครับสไตล์ใครสไตล์มันนะครับ แต่ละฤดูก็ทำไม่เหมือนกันนะครับผม คะน้าแสงเหนือโตพอใจแล้วนะครับแสงเหนือก็จะ ตัดฮอร์โมนไปแล้วนะครับเบาฮอร์โมนแล้วนะครับ ก็จะเป็นเน้นไปที่เชื้อรากับหนอนนะครับ ต้องระวังไม่ให้เป็นเบอร์รองนะครับ เป็นเบอร์รองราคาไม่มีนะครับผมขาดทุนแน่นอนเป็นเบอร์รองนี่ ดูครับเดี๋ยวดูยาว่าเข้ากันดีไหมผสมแบบแสงเหนือนะครับผม อ่ะ คน ขอบคุณนะครับ ที่รับชมจนจบนะครับยาเข้ากันดีนะครับ เหมือนน้ำหวานเลย ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ต่อ